สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิชาครัวบ้านๆนะคะ คลิปนี้นะคะนี่ก็จะพาทุกคนนะคะ มาปลูกผักปลังไว้ในกระถางนะคะ ลองปลูกไว้ในกระถางดูค่ะว่าเขาจะงามนะคะ ให้เราได้เก็บทานแบบยอดสวยๆกันหรือเปล่านะคะ นี่ก็จะเป็นต้นกล้าผักปลังที่เขาเกิดขึ้นเองนะคะ สงสัยจะเป็นเจ้านกนะคะ เขามาถ่ายไปแล้วก็ทำให้เกิดต้นกล้าแบบนี้นะคะ ให้นี้ได้ปลูกไว้ทานค่ะ เดี๋ยวนี้จะย้ายต้นกล้านะคะ สักแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปปลูกไว้ในกระถางกันค่ะ ในส่วนของดินปลูกนะคะ นี่ก็จะใช้ดินร่วนนะคะ ผสมด้วยปุ๋ยคอกแล้วก็เศษใบไม้นะคะ ง่ายๆนะคะ ที่นี้ผสมแล้วก็ปลูกต้นไม้ที่บ้านเป็นประจำค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือปลูกกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ เดี๋ยวเรามารอชมผลงาน ผักปลังนะคะ ที่เราปลูกไว้ในกระถางกันค่ะ ว่าจะงามสวยนะคะ มียอดงามๆให้เราได้เก็บทานนะคะ ปลูกเสร็จนะคะ นี่ก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามารอชมผลงานกันค่ะว่าต้นกล้าเล็กๆแบบนี้นะคะ เขาจะเติบโตเป็นต้นสวยๆนะคะ แล้วก็แตกยอดให้เราได้เก็บทานกันนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาอัปเดตผลงานให้ชมกันเรื่อยๆค่ะ วันนี้นะคะนี่ก็จะพาทุกคนนะคะมาอัปเดตต้นผักปลังกันค่ะ หลังจากต้นเขาแข็งแรงนะคะ นี่ก็จะทำการตัดยอดค่ะทุกคนพอตัดยอดเสร็จนะคะนี่ค่ะเขาก็จะแตกยอดสวยๆแบบนี้นะคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ พอเราตัดยอดเสร็จนะคะ นี่ก็จะให้ปุ๋ยเขานะคะรดปุ๋ยเข้าไปค่ะทุกคนนี่ค่ะเขาก็จะแตกยอดสวยๆเลยนะคะ อีก2กระถางเล็กๆนี่ค่ะ ก็กำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราก็จะมาตัดยอดผักปลังนะคะ ไปทานด้วยกันค่ะ